สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ เราจะมาทบทวนบทเรียนเรื่องน้ำใสกันอีกครั้งนะคะสำหรับเรื่องน้ำใสนี้คุณครูก็ได้สอนนักเรียนไปแล้วเมื่อ สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ส่วนวันนี้คุณครูก็จะสรุปเนื้อหาแล้วให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะ โดยให้นักเรียนเนี่ยคัดลอกโจทย์ลงไปในสมุดวิชาภาษาไทยได้เลยนะคะ อ่ะเรามาดูกันนะคะ อ่านักเรียนเปิดหนังสือภาษาพาทีเลยนะคะ ตอนนี้ทุกคนมีหนังสือเล่มนี้แล้วใช่ไหมคะ นักเรียนเปิดไปที่บทที่หนึ่งได้เลยค่ะ เรื่องน้ำใสนะคะ แล้วเรามาดูเนื้อหาพร้อมกันเลยนะคะ อ่าเป็นยังไงคะ เมื่อนักเรียนเปิดมาแล้วก็จะเจอใช่ไหมคะ หน้านี้ก็จะเป็น น้ำใสใช่ไหมคะ ผูกผมทรงน้ำพุ และส่วนคนที่อยู่ในเล้านี่ก็คือใครคะ ภูผานั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่าน้ำใสและภูผาทำอะไรกันนะคะ ถ้าใครยังจำได้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่เราเรียนไปนะคะ ก็จะรู้เลยว่าสองคนนี้เขาช่วยกันทำอะไร อ่ะเรามาดูกันเลยนะคะ ค่ะสรุปใจความสำคัญของเรื่องนะคะ เรามาดูกัน อ่าน้ำใสมาหาภูผาที่เล้าไก่ เธอทำผมทรงน้ำพุผูกโบสีชมพู หิ้วกระติกน้ำแข็งมาด้วย น้ำใสขอภูผาเก็บไข่ในเล้า ภูผาก็อนุญาต น้ำใสเปิดประตูพรวดเข้าไป ไก่ในเล้าก็ตกใจ กระพือปีกผึบผับ บางตัวก็บินชนหลังคา บางตัวก็ส่งเสียงร้อง น้ำใสขอโทษไก่ที่ทำให้ตกใจ แล้วช่วยภูผาเก็บไข่อย่างเงียบๆ ภูผาเก็บไข่ไม่หมด เหลือทิ้งไว้ให้แม่ไก่ได้ฟักบ้าง น้ำใสมีของมาฝากภูผา ใบโบกและใบบัว น้ำใสและภูผาจึงพากันไปหาใบโบกและใบบัว ช้างทั้งสองก็ชูงวงโบกหูแกว่งหางต้อนรับเพื่อนใหม่ ค่ะต่อไปนะคะ น้ำใสเปิดกระติกน้ำแข็งข้างใน มีน้ำแข็งใสกดจนแน่นตามรูปถ้วยสี่แท่ง มีไม้เสียบสำหรับถือ ราดน้ำหวานสีเขียวสีแดงสลับกัน น้ำใสบอกให้ภูผาดึงไม้ออกก่อน จะป้อนน้ำแข็งกรดให้ใบโบก ส่วนภูผาป้อนให้ใบบัว ใบโบกใบบัวกินน้ำแข็งกรดอย่างเอร็ดอร่อย ส่ายงวงโบกหูแกว่งหาง ย่ำเท้าเหมือนเต้นระบำ ใบโบกแย่งน้ำแข็งกรดในมือน้ำใส ภูผาจะเข้าไปช่วย แต่ถูกใบบัวดึงแขนไว้ เด็กทั้งสองมองหน้ากันแล้วก็หัวเราะ อ่า เป็นยังไงบ้างคะ สำหรับ เรื่องน้ำใสที่คุณครูสรุปใจความสำคัญของเรื่องมาให้ นักเรียนพอจะจับใจความสำคัญได้ไหมคะ ว่าในเนื้อเรื่องนี้มีใครบ้าง อ่า เก่งมากค่ะ ครูเชื่อว่านักเรียนได้อ่านตามคุณครูไปแล้วนะคะ แต่ถ้าใครอ่านตามคุณครูไม่ทัน นักเรียนก็สามารถเปิดหนังสือภาษาพาทีได้นะคะ เรามาดูต่อไปเลยนะคะ เราจะมาทำแบบฝึกหัดกัน ค่ะสำหรับวันนี้คุณครูก็มีแบบฝึกหัดให้นักเรียนได้ทำลงไปในสมุดวิชาภาษาไทยได้เลยนะคะ นักเรียนก็เอาสมุดขึ้นมาเลยใช้วิชาของคุณครูไปเลยนะคะ แล้วให้นักเรียนเขียนวันที่ว่าวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และนักเรียนก็ลอกโจทย์นี้ลงไปในสมุดได้เลยนะคะอ่ะเรามาดูข้อที่หนึ่งพร้อมกันนะคะ ถ้าใครตั้งใจฟังคุณครูเมื่อกี้ก็สามารถตอบได้เลยนะคะ โจทย์ถามว่าน้ำใสไปหาภูผาทำไม อ่า ตอบได้ไหมคะ ใครตอบได้บ้าง ไหนพอดูตัวอย่างให้คุณครูหน่อย อ่า เดี๋ยวคุณครูเฉลยให้ดูไปหนึ่งข้อนะคะ นำน้ำแข็งกรดไปฝากภูผา ใบโบกและก็ใบบัวนะคะ นักเรียนอย่าสับสนนะว่าน้ำใสไปช่วยภูผาเก็บไข่นะคะ ใครตอบมาผิดแน่นอนนะคะ เพราะว่าแรกเริ่มเดิมทีคือน้ำใสตั้งใจจะเอาอะไรไป เพราะในมือเห็นไหมคะนักเรียน น้ำใสถือกระติกสีชมพูไปด้วยใช่ไหมคะ อ่า พอต่อไปข้อที่สอง ไก่ในเล้ากระพือปีกผึบผับ บางตัวบินชนหลังคา บางตัวส่งเสียงร้องเพราะเหตุใด อ่า ใครตอบได้บ้างคะ ตอบได้ไหมเอ่ย อ่า ก็คือตกใจที่น้ำใสเปิดประตูเล้าพรวดเข้าไปใช่ไหมคะ ก็ทำให้ไก่ตกใจก็กระพือปีกส่งเสียงร้องใช่ไหมคะ อ่ะ ต่อไปข้อที่สามนะคะ ข้อที่สามนี้นะคะ เมื่อไก่ตกใจน้ำใสทำอย่างไร ใครตอบได้บ้างคะ อ่า นะคะ นักเรียนหาคำตอบเองเลยนะคะ ข้อที่สาม ข้อที่สี่ ใบโบกใบบัวแสดงอาการอย่างไรต้อนรับเพื่อนใหม่ ทำอะไรแล้วคะเมื่อกี้ตอนสุดท้ายถ้าเกิดใครตั้งใจฟังก็จะรู้นะคะ ว่าใบโบกใบบัวทำยังไงเมื่อเจอเพื่อนใหม่ ก็คือเจอน้ำใสนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่ห้า เรามาดูโจทย์ข้อที่ห้ากันต่อเลยนะคะ ข้อที่ห้าโจทย์ถามว่าเมื่อน้ำแข็งกดเข้าปากใบโบกใบบัว ส่ายงวงโบกหู แกว่งหางและย่ำเท้าเปรียบเหมือนการแสดงอะไร การแสดงอะไรคะ เขาแสดงอาการดีใจออกมา เป็นยังไงคะ ถ้าเกิดนักเรียนได้ฟังท้ายคาบเมื่อกี้ที่คุณครูได้สอนไป นักเรียนก็จะจับใจความได้ว่า ข้อนี้มีคำตอบอยู่ในที่คุณครูสอนไปเมื่อตะกี้นะคะ ยากไหม ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ค่ะ หากนักเรียนนะคะมี ข้อสงสัยนะคะในการทำแบบฝึกหัดนะคะ นักเรียนก็สามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากหนังสือภาษาพาทีนะคะ เรื่องน้ำใส นักเรียนก็เปิดดูได้ หรือนักเรียนจะเปิดย้อนดูที่คลิปที่คุณครูสอนก็ได้นะคะ ก็จะมีคำตอบอยู่ในนั้นแล้วนะคะ มันไม่ได้ยากเลยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูฝากไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ